บผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผม ก็ พบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะครับ วันนี้นะครับผมเรามีอ่า เอฟ ซี ใจดีนะครับผมไม่ประสงค์ออกนามนะครับผม ได้อ่า ให้ บ้านเลิศลักษณ์นะครับผมได้ แจก ซองสมทบทุนสร้างโรงช้างนะครับผม เดี๋ยวเราพา แม่ เอฟ ซี ไปดูกันเลยนะครับผมแต่เรา ไม่ได้พาเลิศลักษณ์ไปนะครับผมเพราะว่าเลิศลักษณ์ของเรานะครับผม บรรยากาศก็ค่ำแล้วนะครับผม กลัวเกิดอันตรายนะครับผมเดี๋ยวเราไปแต่คนเนาะ เดี๋ยวเรา ไปกันเลยครับ เอฟ ซี อ๋อรักอยู่บ้านครับแต่ พ่อควาน แม่ควานนะครับผมจะไปแจกอังเปา นะครับผมแจกอังเปาให้กับ ช้างที่สร้างโรงช้างนะครับผมเดี๋ยวเรา ไปกันเลยครับไปกันเลย เราไปเลย เดินสายครับเดินสาย อ๋อบ้านแรกนะครับผมของเราคืออ่าบ้านพลายสงกรานต์นะครับผมน้องกะละมังนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ เอฟ ซี ไปกันเลย อาจจะมีเสียงลมเข้ามาปกปิดเสียงน้องอ้นนะครับผมก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> เดินสายครับผมที่จริงว่าจะเอาเลือดรักมาด้วยครับผมแต่ว่ามันใกล้ค่ำแล้วนะครับผม มันใกล้ค่ำแล้วนะครับ เราก็เลยเอาเลือดรักไว้บ้านนะครับผมพรุ่งนี้ก็ไปเข้าโรงเรียนที่บ้านหนองดาวอีกเหมือนเดิมนะครับผม ก็ อย่าลืมไปให้กำลังใจนะครับผมที่ช่องพายเลือดรักอยู่บ้านหนองดาวนะครับผม โรงเรียนอนุบาล ช้างโขลงนะครับผม นี่ครับผม อ่าเราก็มาถึงแล้ว เราก็มาถึงแล้วนะครับ นี่ครับน้องสงกรานต์ อืมเสียงแม่ร้องแล้วครับ เอฟ ซี เราต้องไปฝั่งนู้นนะครับเราต้องไปฝั่งนู้น น้องสงกรานต์อยู่ฝั่งนี้ครับผม โอ้ มีอังเปามาให้ครับ
โอ้ขอบคุณครับจากคุณแม่ท่านใดเนาะ
จาก เอฟ ซี
เอฟ ซี ท่านใดเนาะ
อ่าไม่ออกนามครับผมจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ไม่สมออกที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับขอบคุณท่านมากครับผมขอให้ท่านจงมีอายุมั่นขวัญยืนนะครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ให้ผมถ่ายรูปกัน
โอเค
อ่า ครับผมจากช่องเลิศลักษณ์ครับ โอเคครับผม
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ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  วันนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับแม่แม่
ครับผม <laughs> ผมไปอีกก่อนอีกหลายบ้านเลย
ไลฟ์สดอยู่นะครับอุดหนุนหน่อยนะคัรับ
คร บผมมาอุดหนุนได้นะครับมาอุดหนุนได้นะ น้องกระมัง ไปไหนไม่ได้ ถ้าขาดกระมังนี่ไปไม่ได้เลยครับ เอฟ ซี ว้าว อืม อืมอืมอืม ปลากระแยงน้อยของเราปลากระแยงปลากระแยงน้อยอยู่กับพี่ชาย บ้านต่อไป บ้านต่อไปนะครับผมเป็นบ้าน อ่าพลายบุญชู ไปหาบุญชูกันก่อนนะครับผมไปหาบุญชูกันก่อน <laughs> ป่าเลิศครับป่าเลิศ <laughs> ไม่ใช่ป่าอ้นนะครับผมป่าเลิศ มองเห็นกันหรือเปล่าครับ เอฟ ซี บรรยากาศยามค่ำคืน วันนี้นะครับผม เริ่มชมวิวดูดูช้างไปเรื่อยครับดูช้างไปเรื่อย ว้ายเกือบมือนี่ยังล่ะ นี่มีช้างเชือกเดินมาครับผมมีช้างเชือกเดินมา อ้วนมากเลยครับ เอฟ ซี นี่บ้านพี่พีเอฟซี พีเอฟซีจะอยู่ด้านโน้นนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทั้งเจ็ดสิบกว่าท่านนะครับผมอ๋อพอดีว่า มาเดินสายครับพี่พัชราภาเอ่อพี่ชัดพี่พัชราโอ้ยเนาะ พูดไปพูดมาลิ้นก็รวนกันแล้วลิ้นพันกันแล้วนะครับผม ขอโทษขออภัยนะครับ โอเคถึงแล้ว เลี้ยวซ้ายหลุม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  พ่อดอยอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมพ่อดอย เห็นแต่งาขาวๆ เห็นแต่งาขาวๆเลยพ่อดอยของเรานี่ครับพ่อดอย อยู่ฝั่งนี้นะครับโอ้ย ป่าไม้บังครับป่าไม้บัง พุ่มไม้บังพุ่มไม้บัง พุ่มไม้บังพุ่มไม้บังโอ้ยโอ้ย ดินทรายพี่น้องไปว่าอะไรแล้ว โอ้ โอ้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  นี่ครับผมถึงแล้วครับบ้านบุญชู เอาช้องมาให้
ต้อง
ทาง เอฟ ซี
โอ้ฝาก
ครับ
ลุง
ครับผม นี่ครับผมจ่ายให้บุญชูแล้วนะครับ
เอาไว้ดีๆตกเลยนะ
อืม
ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยสร้างโรงให้น้องบุญชูครับผมสมทบสร้างโรงนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมขายไปเรื่อยๆครับ
ยังขายเหมือนเดิม นี่ครับผมติดต่อได้ครับ เอฟ ซี ติดต่อได้ครับนี่ ไปก็ลุง
คือยังอุ่น
เอฟ ซี จากเกาหลีใต้เป็นบ่ออกน้ำ เดี๋ยวเราต่อไปเราไปหาน้องชายพี่เลิศกัน โอ้ย โอ้ นี่เจ๊ไพบูลย์ครับผมนี่เจ๊ไพบูลย์โอ้ รถจะได้แห้งเลย ครับผมขอบคุณครับ นี่เจ๊ไพบูลย์แล้วก็พี่บัวแล้วก็พี่ชื่นใจจะอยู่ฝั่งนี้ ส่วนเลิศลักษณ์ จะอยู่ฝั่งนี้ครับ เอฟ ซี รู้สึกว่ารถจะไปไม่ไหวแล้ว นี่ จะอ้วน ยืนกินหญ้ากับแม่อยู่นี่ครับจะอ้วนแต่เรา นี่แม่นิโคของเรา นี่เจ้าอ้วนของเราสวัสดีครับยังครับก่อนลูกครับก่อน ครับก่อนเร็ว ครับก่อน โอ้ไม่ครับเลยกินกินหญ้าอย่างอร่อยเลยครับ เอฟ ซี เวลาเรากินกินหญ้าอย่างอร่อยเลยครับเดี๋ยวเราไปบ้านน้องนโมต่อครับ เอฟ ซี ไปบ้านน้องนโมต่อนะครับผม ลักกี้วิ่งตามอย่างเดียวเลยครับลักกี้นี่ ลักกี้เฝ้าบ้านลูกเฝ้าบ้านเฝ้าบ้านเฝ้าบ้าน ไปกันเรื่อยๆครับ <laughs> สวัสดีครับพี่นนท์พิมพ์รีสวัสดี เอฟ ซี ทั้งแปดสิบกว่าท่านนะครับ นี่บ้านน้องนโมของเราก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับผมใกล้ๆกัน แม่อั้นนะครับผมนี่น้องมันดาตาแล้วก็ทำกับข้าวอยู่ทำกับข้าวนะครับ หมุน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  ติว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  โอ้ยใช่ล่ะเด็กน้อยอยู่ใช่ล่ะ ไม่เขียว นู่นเด็กดื้อของเราอยู่ฝั่งนู้นครับ เอฟ ซี
พี่อ้วนบ่มาของหันโอ้น้องน้ำโมลิน
มาพี่มาพี่
อย่างมาพี่มาพี่ลูก ใส่เมื่อยละมั้ง
นี่ก็จะเป็นบ้านน้องนโม
คุณพี่อะไรคะ
ของ เอฟ ซี ไม่ออกนามครับ
ยังเกาะ
จากผู้ใหญ่ใจดี
จากผู้ใหญ่ใจดีขอบพระคุณมากค่ะไม่ไม่เขียวหวัดดีเด็กชื่อไม่เขียวด้วยค่ะหวัดดีค่ะ
เนี่ยครับผม <laughs>
ขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณแม่
อ่ะถ่ายรูปกันไม่เขียว
เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะนี่ จากคุณพี่แม่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะนี่ เมียนบอกค่ะเดี๋ยวไม่เขียวมือก่อน
จากผู้ใหญ่ใจดีครับ
อ๋อค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะแม่เขียวขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะผ่านทางน้องอ้นแม่เขียวก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผม
วันที่สิบเอ็ดนะคะแม่เขียวจะตั้งชื่อให้น้องโอ๊
ที่จริงเนาะ สู่ขวัญ
จ้าทำพิธีสู่รับขวัญน้องนะคะ วันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิงหาค่ะ
สิงหา
ค่ะช่วยแจ้งแม่ซีทุกท่านด้วยนะคะ
โอเค หลังงานมาเกิดพี่ดาว
จ้าหลังงานวันเกิดพี่ดาวนะคะวันที่สิบเอ็ดค่ะ
โอเคครับ โอเคครับผม เดี๋ยววันหลังนะครับเดี๋ยววันหลัง ประเทศเกาหลีครับผมประเทศเกาหลีใต้ เดี๋ยวเราไปต่อที่บ้านพายบุญคอง เดี๋ยวเราไปต่อกันที่บ้านพายบุญคอง ได้ครับเมดิวได้ครับ เดี๋ยวบอกแม่อันทำกับข้าวเผื่อ อีกหนึ่งหลังครับ อีกหนึ่งหลัง นี่ครับบ้านพีปี พ่อเชม พ่อเชม อันนี้จาก พ่อเชม จากผู้ใหญ่ใจดีครับ
ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ มีส่วนร่วมนะครับสมทบทุนสร้างบ้านน้องปีใหม่ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม
เดี๋ยวดูถ่ายรูปก่อน
ท่านอะไร
จากผู้ใหญ่ใจดีไม่ออกนามครับ
อ๋อไม่ออกนาม
จากเกาหลีใต้
จากเกาหลีใต้นะครับผมก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองการงานการเงินเจริญรุ่งเรืองตลอดปีตลอดไปเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ
อ่ะแม่วอน ครับ <laughs> มาเล่นก็ได้ อ่ะท่านฝากมาให้กำลังใจน้องดาวด้วยครับผม
พูดหยอกก็เชียร์เราให้ไม่วน
อ่า ขอบคุณค่ะ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะอย่าเจ็บอย่าจนตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ออกพี่ใหญ่นั่นที่ยัง
<laughs> ปาจิก เราไปต่อที่บ้านพายบุญคลองกันต่อครับ <laughs> ครับ ก็ยัง
โอ้ยแจกกันจะได้แจก
เออ เป็นแจกตามรายซื้อ แจกตามรายซื้อ <laughs> เดี๋ยวเราไปต่อกันที่บ้านพายบุญคลองครับ เอฟ ซี ทางนี้สุดยอดครับทางบ้านพี่ปีนี่สุดยอดเลย ถ้ามามืดๆถ้ารถไม่มีไฟนะครับผมตกหลุม หลุมเยอะครับบ้านพี่ปีหลุมเยอะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจน้องเลิศรักนะครับ สาย โอ้โอ้ยโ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 อ้มือดินสาย จึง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 โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ย นี่นะครับของพายบนคลองเราก็มาถึงแล้ว โอ้ย เอาซ่องมาให้ครับ
อันนี้ ช่องไหนนาย
ซ่องเฮ็ดโรงสร้างครับ
นั่นแหละ ช่องอะไรช่องยัง
เลิศรักครับ
เลิศรักอ๋อ
ครับ จาก เอฟ ซี ไม่มาออกนาม
จาก เอฟ ซี ผู้ที่ออกนาม
ครับผม ไอ้พ่อในเพื่อนเนี่ย จากเกาหลีใต้
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ผู้ใจดีใจบุญนะคะที่ท่านได้มอบ คะแนนมาให้น้องบุญคลองนะคะเพื่อสมทบทุนสร้างบ้านให้น้องบุญคลองนะคะขอให้คุณ คุณแม่ เอฟ ซี ผู้ใจดีใจบุญที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนนะคะไม่เจ็บไม่จนนะคะท่านให้มาแล้วขอให้ท่านได้กลับคืนไปร้อยล้านพันล้านนะคะขอให้บุญบารมีของช้างจงปกปักรักษาคุ้มครองครอบครัวของท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ แต่หลังคาเนาะ
เหลือหลังคา
ครับเหลือแต่หลังคานะครับผม
ฝากแม่แม่ผู้ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ
นี่ครับผมตอนนี้พายบนคลองก็ยังหาค่าหลังคาอยู่ครับหาค่าสันไทย
สันไทยอยู่นะคะ
ติดต่อได้ครับนี่ติดต่อได้ครับ
ซอยได้จากเขานี้ ซอยได้จากเขานี้
เลิศรักเป็นบ่
ครับเลิศรัก ผมต้องไปกันครับว่ามีคนต่อสร้าง ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ไปกันเลยครับ มืดเร็วจังเลย อนุโทอา อนุโมทนาสาธุกับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ หมดแล้วนะครับผมต่อไปเราก็กลับไปหาเจ้าอ้วนนะครับผมพลายเลิศลักษณ์ของเราเราก็จะกลับไปหาเลิศลักษณ์นะครับแต่ตอนนี้เราผ่านต้องผ่านอุปสรรค ถนนเส้นนี้ไปก่อนนะครับผม เราต้องผ่านอุปสรรคนะครับผมไปเร็วไม่ได้ครับ หลุมเยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขับรถมือเดียวด้วยครับ เอฟ ซี มือหนึ่งถือกล้อง จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วครับจะถึงแล้ว อืมอืม โอ้ย เรียบร้อยถึงบ้านเราแล้วนะครับ ยืนกินหญ้าหล่อๆเลยลูกชายแม่แม่ เอฟ ซี นี่ครับผมยืนกินหญ้าหล่อๆเลยครับ ก็ ขอบคุณนะครับผมขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาให้กำลังใจน้องเลิศลักษณ์นะครับผม แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่มอบคะแนนให้กับ ชาวช้างที่กำลังสร้างโรงช้างอยู่นะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมจากเกาหลีใต้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนาม ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่ท่านมีเมตตานะครับผมช่วยเหลือ ชาวช้างนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมก็ขอให้ท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะครับผม ร่ำร่ำรวยๆนะครับผม เงินไหลนองทองไหลมานะครับผม ก็ มาดูเรื่องรักยืนกินหญ้าอยู่บ้านนะครับผม อร่อยอร่อยครับหญ้าอร่อย เราไปดูแม่อั้นทำกับข้าวกัน เราต้องเอารถไปก่อน เดี๋ยวเดินรักจะเล่นรถ โอ้ เฮ็ดอีหยังกินข้าว
ป่นปลาทู
ป่นปลาทู ป่นปลาทู
ก็เอิ้นป่นปลาทูสิ
ภาษาลาวเนาะว่าภาษาอีสาน นี่ก็ปลาทูกับข้าวเย็นวันนี้ แม่เดียวบอกว่าเฮ็ดกับข้าวเพื่อเราเนี่ยเด้อ <laughs> แม่เดียวบอกว่าเฮ็ดกับข้าวเพื่อแม่ดิวเนี่ยเด้อ <laughs> มาครับแม่เดียวมาทานข้าวด้วยกันมาครับแม่ เอฟ ซี มาทานข้าวด้วยกัน สวัสดีครับพี่หนู นี่ลูกชายเรา อยู่บ้านทั้งวัน วันนี้ไม่ได้พาไปเดินออกกำลังกายเลยครับผม หืม อะไรลูก อะไรครับ เอ๊ะ อะไร ขออะไรไม่มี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 โบเบโบเบมวย ตา ดูท่ายืนครับดูท่ายืนอยากเล่นนะครับอยากเล่นแต่ตอนนี้เล่นไม่ได้แล้วค่ำแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเล่นด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเล่นด้วยสวัสดีครับคุณแม่เจี๊ยบ <laughs> วันนี้วันนี้ไม่ได้ไปครับ เอฟ ซี วันนี้ไม่ได้ไป น่าจะไปตอนค่ำๆมาครับผมน่าจะไปตอนค่ำๆ ไปแต่คนครับผมเลิศรักอยู่บ้านก่อนเพราะว่า ตอนเพราะว่าค่ำแล้วนะครับผมก็อันตราย อ้าปากรอกินกล้วยแล้วครับนี่ ช่วงงานน้อยๆ ขี้ดื้อ เด่นโซจนน้ำตาไหล ดื้อครับ ยินดีครับผมยินดีครับ ขมับบวมแล้ว เอฟ ซี จะตกมันแน่ๆเลย เลือดเราจะตกมันแน่ๆเลยโอ้ กล่องคือเบอร์โฟกัส ช้างที่ไหนครับผมช้างที่ไหนครับ อือหือ อือหือ อร่อยไหมลูก อร่อยเดี๋ยวพูดเอาให้ นะครับเดี๋ยวจัดให้ครับขอเสียง เลิศครับ ดีดีขาด้วยถอย เฮ้ย เออ ก็ ผมก็ขอ ประกาศปิดคลิปเลยนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าผมก็ได้ไลฟ์สดมาเป็นเวลานานพอสมควรแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมก็ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ รับแจ้งเตือนเวลา พวกผมได้ลงคลิปไปนะครับผมจะได้แจ้งเตือนแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ